สวัสดีค่ะ Pari ค่ะ วันนี้พบกันในรายการ Special Talks นะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องของความรู้เรื่องของพลาสมาตอนที่สามนะคะ สองตอนก่อนหน้านี้ไปหาชมได้นะคะ จากวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อเป็นความรู้ เรามาเข้าเรื่องต่อกันเลยนะคะ ขออนุญาต share screen ก่อนเลย ภาพนี้นะคะ เราจะจำภาพพลาสมากันได้ที่เราพูดถึงกันไปนะคะ เขาบอกว่าสนามพลังงานเนี่ยนะคะมีการส่งออกมาตลอดเวลาต่อเนื่องกันตลอดเวลาเลยนะคะ อันนี้คือสนามพลังงาน ไอ้สิ่งที่ส่งออกมาเราเรียกว่า magnetical field นะคะ <coughs> เขาบอกว่าสิ่งที่ สิ่งแวดล้อมไม่ต้องการเนี่ยนะคะ มันก็จะถูกส่งกลับมายังจุดเริ่มต้นนะคะ คือส่งออกไปอันไหนไม่ต้องการแล้วก็ส่งกลับเข้ามา สิ่งที่เราส่งออกไปทั้งหมดอะค่ะ ก็คือจะกลับเข้ามานั่นเองนะคะ ก็คือว่าหัวใจหลักก็คือว่าการให้และการรับเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเป็นไปอย่างไม่มีเงื่อนไข ก็คือเป็นการให้กันตลอดไปเลยนะคะ ให้และรับกันตลอดเวลา เขาบอกว่า what give what we give out comes back to us สิ่งที่เราส่งออกไปก็คือจะส่งกลับมาตัวยังตัวเราเองนั้นด้วยเช่นกันนะคะ มันก็ไม่ต่างกับเรื่องของพลังงานกรรมนะที่เราบอกว่าทำอะไรได้อย่างนั้นนะคะ มันก็เป็นเรื่องเดียวกับพลาสมานั่นเอง สิ่งที่เราทำออกไป เราก็ได้สิ่งนั้นกลับมานะคะ ก็บอกว่าสนามพลังงานที่เราส่งออกไปนะคะ ก็คือจะไปเชื่อมต่อนะคะ กับสนามพลังงานที่มีความถี่หรือความเข้มข้นเนี่ยนะคะ กับสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยรอบๆตัวเราอะนะคะ ทีนี้สนามพลังงานที่มีความความเข้มข้นเขาเรียกอะไรความถี่เท่าเท่ากันอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ก็จะมีการเขาเรียก interact มีการเชื่อมต่อกันนะคะ มีการเชื่อมต่อกันนั่นเอง นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่า this means that when they come back they are magnified magnify like attract like and feel build who feel would you like to build นั่นหมายความว่านะคะขออนุญาต เมื่อสนามพลังงานเนี่ยนะคะกลับมาก็คือจะเป็นเป็นสนามเป็นสนามพลังงานก็จะไปดึงดูดสนามพลังงานที่คล้ายๆกลับมาด้วย คือเดี๋ยวมันจะมีรูปอีกรูปหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเขาจะบอกว่าสิ่งที่เราอยากจะสร้างสนามพลังงานแบบไหนเนี่ยนะคะ สนามพลังงานนั้นก็คือจะกลับมา เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการจะสร้างเนี่ยเราก็จะไป attract เราส่งออกใช่ไหมคะ สนามพลังงานของคนอื่น หรือสิ่งอื่นที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยถ้ามันมีความเขาเรียกอะไรอะความถี่ใกล้กันก็จะไปดูดสิ่งนั้นแล้วก็คือกลับมาหาตัวเราเองนะคะะไปดูภาพต่อไปดูต่อไปนะคะเขาบอกว่าอะไรที่ อะไรที่คนอื่นเขาไม่พลังงานคนอื่นที่สมมติว่าเราส่งออกไปพลังงานนี้เขาไม่ใช้ไม่อะไรแล้วเนี่ยนะคะเขาไม่ต้องการสนามพลังงานนี้พลังงานนั้นก็คือจะกลับสู่ตัวเราด้วยเหมือนกันนะคะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าเราเองก็คือเป็นคนที่ feed yourself นะคะ your emotion คือตัวเราเองนั่นแหละเป็นตัวเป็นตัวที่ส่งพลังงานออกไป และเป็นตัวที่ส่งพลังงานนั้นกลับออกมา พูดง่ายๆ เราคิดดีแล้วก็ได้ความคิดดีนั้นกลับมานะคะ เขาบอกว่าสนามพลังงานของความสุขนะคะ ก็คือว่าจะส่งพลังงานก็คือจะสร้างสรรค์พลังงานความสุขให้กับคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่าสนามพลังงานของความกลัวก็จะสร้างพลังงานสนามพลังงานความกลัวให้กับคนอื่นด้วยนะคะ ก็คือบอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนที่ช่วยในการสร้างสรรค์ความเป็นจริงของตัวเราเอง แล้วก็คนที่อยู่รอบๆตัวเรา สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ อันนี้เข้าใจไหมคะ ก็บอกว่า amplifier เนี่ยก็คือเป็นตัวขยาย พวกเราเองเนี่ยนะคะ เป็นตัวขยาย สนามพลังงานของคนอื่นที่เขา ที่เขาส่งมายังเราด้วยเหมือนกัน งงไหมคะเนี่ย เอาไปพยายามเข้าใจไปแล้วกันนะคะ ก็คือว่าอย่างเช่นคนอื่นที่ส่งสนามพลังงานของความลบ สนามพลังงานของความกลัวออกมา เราก็จะรับสนามพลังงานนั้นเข้ามายังตัวเราด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราส่งออกสนามพลังงานที่มีความถี่เท่ากัน เราก็จะไปรับของเขาแล้วส่งกลับมายังตัวเรานะคะ ทีนี้เราสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ที่จะไม่ไปเชื่อมต่อหรือไปขยายสนามพลังงานตรงนั้น ถ้าเกิดเราไม่ต้องการนะคะ ก็โดยการใช้เป็นสนามพลังงานของความรัก แล้วก็คือความเป็นบวกนั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ concept ที่หนึ่งบอกว่าสิ่งที่เราส่งออกไป สิ่งนั้นจะคือกลับมาสู่ตัวเรานะคะ อัน concept ที่สองก็คือว่า เราเองเนี่ยนะคะ เราก็คือจะมีการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของคนอื่นน่ะ เราก็คือจะไปขยายสนามพลังงานของคนอื่น สมมติว่าคนคนนี้เขาส่งออกความกลัวออกมา คือเขาคิดจินตนาการถึงความกลัวออกมา แล้วเราเองเนี่ยนะคะ เราก็มีความคิดจินตนาการถึงความกลัวสนามพลังงานมันเท่ากันใช่ไหม เราก็จะดูดสนามพลังงานความกลัวของคนนั้นเข้ามายังตัวเราด้วยเหมือนกัน อย่างสถานการณ์ตอนนี้ อย่างโคโรนาไวรัสตอนนี้นะคะ เหมือนกัน อย่างคนคนจำนวนมากเนี่ย มีความตื่นตระหนกกังวล ตื่นกลัวกังวลใช่ไหมคะ มีการส่งสนามพลังงานตรงนี้ออกมา ถ้าเกิดเราคิดไปในแนวทางเดียวกัน เราก็จะไปดูดสนามพลังงานคนอื่นเข้ามาด้วย คือตัวเราเราก็ส่งออกไป เราส่งออกไปในชั้นบรรยากาศ คนอื่นเขาก็รับสนามพลังงานของเราเหมือนกัน ทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเราจะสร้างยังไง ถ้าเกิดเราไปรับพลังงานตรงนี้ พลังงานนี้ก็คือจะเข้ามายังตัวเรา เราก็จะมีความกลัวความกังวลไปด้วยแต่เราสามารถที่จะเลือกที่จะไม่ส่งออกพลังงานตรงนี้ เราก็จะไม่ไปรับพลังงานความกลัวจากคนอื่นได้ ถูกไหมคะ เข้าใจไหมคะ อย่างเราส่งคนอื่นเขามีแต่ความกลัว ถ้าเกิดว่าเราส่งแต่พลังงานความรักออกไป ความช่วยเหลือออกไป เราก็จะได้รับพลังงานนั้นกลับมาอย่างตัวเรานั่นเองนะคะ ส่วน concept ที่สามนะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสนามพลังงานได้อย่างที่แพรรี่บอกว่าถ้าเกิดว่าคนมีความกลัวใช่ไหมส่งสนามพลังงานของความกลัวแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเปลี่ยนสนามพลังงานตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเลือกที่จะส่งสนามพลังงานของความรักเพื่อยกระดับกันขึ้นมานั่นเองนะคะ สำหรับ ตามนี้นะคะ อ่า อ่าทีนี้มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะบอกว่าสนามพลังงานอะไรนะคะที่ทำให้ เดี๋ยวมันจะมีวิดีโอให้ดูนะคะเดี๋ยวแพทริกขออนุญาตหยุดแชร์อันนี้ก่อนนะคะแล้วจะให้ดูวิดีโออีกอันหนึ่งนะคะรอสักครู่นะคะ อ่า อันนี้ เราลองมาดูนะคะ
Conditioning and how that happens.
อันนี้คือเป็น dimension ที่หนึ่งนะคะ dimension เดียวก็คือเป็นแนวราบนะคะ อันนี้แต่ละอันที่เห็นเราก็คือที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นสนามพลังงานนั่นเองนะคะ สนามพลังงานเนี่ยก็คือว่ามันจะสามารถเห็นไหมคะ มันอยู่รอบๆเนี่ยมันจะไม่มีการชนกัน อันนี้คือ dimension ที่สองอะนะคะ ก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกอีกหนึ่ง อันนี้เห็นไหมคะ การเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะ ของของพลาสมาตัวนี้ก็คือจะมีการเคลื่อนไหว คือมันจะไม่มีการเข้าใกล้ได้ แต่จะมันมันจะชนกันไม่ได้เห็นไหมคะ เพราะว่ามันจะมีสนามพลังงานของตัวเองอยู่นั่นเอง อันนี้คือ dimension ที่สามแล้วนะคะ ตำแหน่งของ dimension ที่สามแล้ว อันนี้ก็คือพลาสมา เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องของโลกและจักรวาลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคอยดูไป อ่า เห็นไหมคะ เราอยู่ตรงนี้เนี่ย มันจะมีสนามพลังงานของตัวเราเอง ของแต่ละสิ่งของโลกจักรวาลดวงดาวต่างๆ หรือแต่ละบุคคลเนี่ยก็คือจะมีสนามพลังงานของตัวเองนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ จะให้มาดูตรงนี้
And you want to play the other one?
อ่า ให้ดูแมกเนติกตรงนี้นะคะ ตรงนี้น่าสนใจนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเขายกตัวอย่างง่ายๆว่าเป็น เป็นแม่เหล็กแต่ละตัวเนี่ย คือแม่เหล็กเองก็คือจะมีขั้วบวกขั้วลบใช่ไหมคะ มีสนามพลัง เดี๋ยวแม่เหล็ก เอ่อ เอาใหม่นะคะ แม่เหล็กเนี่ยจะมีสนามพลังงานเห็นไหมคะ มันไม่สามารถที่จะชนกันได้ มันจะมีการผลักกันตลอดเวลาเห็นไหมคะ ถ้าเกิดเป็นขั้วเดียวกันเนาะ ฉะนั้นแล้วเหมือนกับโลกกับดวงดาวของเรานั่นเองนะคะ ก็คือว่าจะไม่มีการชนกันนั่นเอง แต่ว่ามันสามารถที่จะเข้าไปใกล้ได้นะคะ อันนี้ตัวอย่าง นี่นะคะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นสนามพลังงานของแต่ละแม่เหล็กแต่ละตัวก็จะมีสนามพลังงานของตัวเองนะคะ ก็คือหมุนรอบๆนี้อยู่ที่ซึ่งเรามองด้วยตาไม่เห็นถูกไหมคะ เห็นไหมคะ ไม่สามารถจะขยับเข้าไปได้ เพราะมันมีสนามพลังงานของมันเองอยู่ อันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของพลาสมาสนามพลังงานของพลาสมานั่นเองนะคะ เอาละต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะแชร์อีกอันนึง กลับไปแชร์อันเดิมนะคะ ทีนี้เมื่อกี้ที่เราเห็นนะนะคะวิดีโอที่เราเห็นเขาจะถามว่าพลังงานอะไรนะคะที่ทำให้แม่เหล็กนะคะแม่เหล็กอันกลมๆเมื่อกี้มีการขยับกันได้ แล้วทำไมทำไมพวกเขาจึงสามารถที่จะเก็บระยะห่างระหว่างตัวพวกเขาเองได้นะคะและถามว่าทำไมแม่เหล็กอันเดียวที่มีการขยับแต่สามารถจะขยับเคลื่อนแม่เหล็กทั้งหมดจะสามารถขยับและเคลื่อนไหวได้เลยถามว่ามันคือมีมีการเชื่อมต่ออะไรกันที่พวกเขามีอยู่นั่นเองนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องของพลาสมาเนาะเป็นเรื่องของพลังงานซึ่งในโลกและจักรวาลเราก็จะทำงานกันแบบนี้นะคะอันนี้เขาบอกว่า distance นะคะก็คือระยะห่างแล้วก็ช่องว่างเนี่ยระหว่างระหว่าง magnet ก็คือระหว่างเอ่อระหว่างแม่เหล็กเมื่อกี้นะคะหรือว่าเป็นถ้าเราจะเทียบก็คือกับพลาสมานั่นเองนะคะมันจะมีช่องว่างตรงนี้อยู่ซึ่งก็คือ magnetical นะคะก็คือพลังงานที่ส่งออกมากับ gravitational attraction กับพลังงานที่ดูดเข้าไปนะคะเขาบอกว่าสนามพลังงานของพลาสมาแต่ละแต่ละพลาสมาเนี่ยนะคะก็คือจะทำให้มีช่องว่างอยู่นั่นเองนะคะฉะนั้นแล้วเมื่อเรามีการเคลื่อนไหวคนหนึ่งคนมีการขยับหนึ่งอ่อไม่ใช่คนนะคะหมายถึงว่าสิ่งหนึ่งมีการขยับนะคะอีกสิ่งหนึ่งก็จะมีการขยับตามไปด้วยนะคะอันนี้นะอย่างที่บอกนะคะ interaction ก็คือว่าการเชื่อมต่อกันของพลาสมาสองพลาสมานะคะ of ของ magnet ของของแม่เหล็กนะคะคือเห็นไหมคะมีการส่งออกอีกตัวหนึ่งก็มีอีกอันหนึ่งก็มีการรับเข้าของพลาสมาของตรงนี้แม่เหล็กของอันนี้มีการส่งพลังงานออกก็คือมีการรับเข้าไปที่อีกตัวหนึ่งด้วยมีการถ่ายเทปเขาเรียกอะไรมีการส่งต่อแล้วก็มีการรับกันนั่นเองนะคะเขาบอกว่าสนามพลังงานเนี่ยนะคะออกมาจาก magnet ออกมาจากแม่เหล็กตัวหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือว่าจะมีปฏิสัมพันธ์ไปกับอีกแม่เหล็กอีกอีกอันหนึ่งใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วที่แพรรี่พูดมาถึงว่าที่เมื่อกี้อธิบายให้ฟังนะคะว่าเวลาเราส่งความคิดเราออกมาถ้าเป็นความคิดลบเราส่งออกไปใช่ไหมคะคนนี้ก็มีความคิดลบอยู่ด้วยและสนามพลังงานมันมีความถี่ใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันอะไรประมาณแบบนี้มันก็สามารถจะถ่ายเทพลังงานตรงนี้สนามพลังงานตรงนี้ถึงกันได้นั่นคือถ้าเกิดว่าในสถานการณ์ทุกสถานการณ์นะคะถ้าเกิดว่าเรามีความกลัวอยู่คนหนึ่งส่งออกโดยคนโดยปกติก็มีความกลัวอยู่แล้วมันก็คือจะส่งต่อกันต่อไปได้เรื่อยๆอันนี้เข้ากับเหตุการณ์ปัจจุบันเลยนะคะดูง่ายๆอย่างตอนนี้เราเข้าสู่สถานการณ์โคโรนาไวรัสใช่ไหมคนก็คือจะตื่นตระหนกเรื่องของการไปซื้ออาหารกักตุนอาหารไว้ใช่ไหมคะนั่นคือถ้าเราเทียบแต่ละคนเป็นพลาสมาแต่ละพลาสมาเนี่ยนะคะแต่ละพลาสมาเนี่ยมีการส่งออกพลังงานตรงนี้ออกมาพลังงานของความกลัวความกังวลออกมาพลาสมาตัวเอ่อพลาสมาพลาสมาอื่นก็จะรับพลังงานตรงนี้เข้าไปฉะนั้นแล้วคนก็เลยจะมีความประพฤติพฤติกรรมไปในทิศทางเดียวกันอันนี้พอจะเข้าใจภาพนะคะ เขาบอกว่าจักรวาลเนี่ยนะคะก็คือว่าสร้างจากสนามพลังงานจาก magnetical กับ gravitational นั่นเองนะคะเขาบอกว่า สิ่งหนึ่งอันหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยนะคะไม่สามารถจะทำงานโดยปราศจากอีกสิ่งหนึ่งได้ก็คือว่า magnetical เนี่ยไม่สามารถทำงานอย่างเดี่ยวๆโดยไม่มี gravitational ได้เลยนะคะ ก็คือว่า magnetical field เนี่ยนะคะเป็นสนามพลังงานที่ส่งออกมาส่วน gravitational field เนี่ยเป็นสนามพลังงานที่ดูดเข้าไปหรือรับเข้าไปนะคะอันนี้ก็คือเป็นการทำงานของพลาสมาสองพลาสมาเปรียบเทียบได้ให้ดูนะคะตรงนี้คือเป็นโปรตอนกับอิเล็กตรอนนั่นเองนะคะเขาบอกว่าการเคลื่อนไหวของอิเล็กตรอนนะคะกับโปรตอนความสัมพันธ์ของการเคลื่อนไหวของโปรตอนกับอิเล็กตรอนนะคะ ในอะตอมหนึ่งอะตอมนะคะก็คือให้ดูผ่านทาง McGrath positioning นะคะก็คือว่าในอะตอมหนึ่งอะตอมเราจะมีทั้งโปรตอนมีอิเล็กตรอนใช่ไหมคะเราก็มีนิวเคลียสถูกไหมทีนี้นี่คือการทำงานของโปรตอนกับอิเล็กตรอนเนี่ยนะคะให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะก็คือโปรตอนอันนึงอิเล็กตรอนอันนึงก็คือจะมีปฏิสัมพันธ์กัน เขาบอกว่าทั้งโปรตอนและอิเล็กตรอนเนี่ยนะคะต่างก็คือว่าเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานนะคะที่มีที่เป็นอิสระอันนั่นเองนะคะเป็น entity ที่เป็นอิสระนั่นเอง ซึ่งสนามพลังงานนี้นะคะ ทั้งโปรตอนและอิเล็กตรอนเนี่ยมีการเขาเรียกอะไรมีการทำงานมีการส่งต่อพลังงานกันตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าทั้งพลังงาน dynamic เนี่ยนะคะโดยธรรมชาติของ dynamic ของสนามพลังงานเนี่ยนะคะทั้งโปรตอนและอิเล็กตรอนเนี่ยเพราะว่าเขาทำงานเนี่ยมีการทำงานส่งออกและดูดเข้ากันตลอดเวลาเนี่ยนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะต้องเหมือนกับมีการเชื่อมต่อกันตลอดเวลากับโปรตอนอิเล็กตรอนกับตัวอื่นด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะคะ เพราะว่าในการเคลื่อนที่ในการเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยนะคะ ของโปรตอนและอิเล็กตรอนเนี่ยก็คือว่าจะมี มีการสร้าง movement กันสร้างเขาเรียกการเคลื่อนไหวกันนั่นเองในถ้าพูดถึงก็คือในตัวเราเราจะมีเซลล์ต่างๆใช่ไหมคะในเซลล์ของเราก็คือว่าจะมีอะตอมอยู่ใช่ไหมจะมีโปรตอนอิเล็กตรอนมันจะมีการส่งสัญญาณเชื่อมต่อกันตลอดเวลาก็อย่างเช่นหัวใจทำงานคู่กับปอดกับในอวัยวะต่างๆในร่างกายเราทั้งหมดทำงานก็คือในแต่ละเซลล์ของเราลึกลงไปก็คือจะเป็นอะตอมในแต่ละอะตอมก็คือว่าจะมีโปรตอนและอิเล็กตรอนมีการเคลื่อนไหวมีการส่งต่อพลังงานกันตลอดเวลานั่นเองนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของ McGrath positioning ก็คือตำแหน่งของ McGrath นั่นเอง อันนี้ผ่านไปก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็คือเขาบอกว่านี่คือเอ่อเหตุผลว่าตำแหน่งที่โลกเนี่ยนะคะ ที่โลกกับดวงอาทิตย์เนี่ยเราก็คืออยู่เราจะมีช่องว่างทำไมโลกไม่ไม่เข้าไปหาดวงอาทิตย์ไม่ชนดวงอาทิตย์เลยก็เพราะว่ามีสนามแต่ละแต่ทั้งโลกและดวงอาทิตย์ต่างก็มีสนามพลังงานของตัวเองนั่นเองนะคะก็คือว่าทั้งโลกและดวงอาทิตย์เนี่ยก็เป็นพลาสมานั่นเองนะคะแล้วก็คือจะมีช่องว่างระหว่างระหว่างระหว่างโลกและดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าอย่างช่วงที่ถ้าเกิดว่าใครได้อ่านหนังสืออันนี้เอามาเอามาเชื่อมต่อนะคะใครที่จะอ่านหนังสือ The Emerald Doorway นะก็คือจะพูดถึงเรื่องของตอนที่ โลกมีการสลับขั้วแม่เหล็กโลกในช่วงแสนปีทุกแสนปีที่มีการสลับขั้วแม่เหล็กโลกนะคะซึ่งตอนนั้นสุริยะของเราเนี่ยนะคะระบบสุริยะของเรากับแอนโดรเมดาเนี่ยมีการเขาเรียกว่าอะไรฮะมีการ collide กันมีการเคลื่อนตัวเข้าหากันมันไม่ได้ถึงกับขั้นชนกันนะแต่ว่ามีการเคลื่อนตัวเข้าหากันฉะนั้นพอเคลื่อนตัวเข้าหากันเนี่ยสนามพลังงานคิดคิดลองลองคิดดูนะคะนั่นคือสนามพลังงานของระบบสุริยะเลยนะฉะนั้นความเข้มข้นและรุนแรงเนี่ยจะมากเท่าไหนจะมากเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นแล้ว MaGrav นะก็คือ magnetical กับ gravitational เนี่ยนะคะสนามพลังงานรุนแรงมากทั้งของทั้งของแอนโดรแอนโดรเมดากับสุริยะของเรามีการแลกเปลี่ยนโปรตอนอิเล็กตรอนกันนะวิ่งกันน่าดูฉะนั้นแล้วที่จะบอกว่าพอโลกเราอะพอผ่านพอโลกของเราผ่านดวงอาทิตย์ของ แอนโดรเมดาแล้วมันก็มีการฉีกไม่ใช่มีการฉีกมีการดึงเอาขั้วแม่เหล็กโลกเนี่ยนะคะให้มีการพลิกกลับได้เลยหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด สนามแม่เหล็กขั้วโลกมีการสลับขั้วเมื่อทุกทุกหนึ่งแสนปีนะคะเราเอาความรู้ของพลาสมานะคะไปคิดต่อยอดไปไปประยุกต์กับไอ้เรื่องธรรมชาติได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะก็คือว่า ในการโคจรนะคะในการดำรงอยู่ของดวงดาวของระบบสุริยะของจักรวาลของกาแล็กซี่ต่างๆเนี่ยนะคะก็คืออยู่ภายใต้ แมกกราฟนั่นเองนะคะก็คือว่าในเรื่องของนี้แหละค่ะมีการ พลังงานที่ส่งออกมาก็คือว่า magnetical ส่วนพลังงานที่เก็บกลับเข้าไปนั่นคือเป็น gravitational นั่นเองนะคะทีนี้ก็เหมือนกัน galaxy กับ solar system อย่างเช่นระบบสุริยะของเราก็คืออยู่ใน galaxy galaxy หนึ่งถูกไหมคะ การทำงานก็คือจะมีการเชื่อมต่อกันนะก็อย่างที่บอกนะคะเราก็เป็นส่วนย่อยๆในส่วนใหญ่นั่นเองนะคะนี่ก็คือว่าพอเราลงมาระบบเล็กลงมาอีกก็คือโลกกับคราฟนะคะก็คือยานบินนั่นแหละคือในอนาคตเนี่ยเราจะมียานบินกันใช้อะนะคะก็คือในเรื่องของสนามในเรื่องของพลาสมานั่นเองแต่ว่ากว่าที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราทุกคนก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องของสนามพลังงานตรงนี้ก่อนนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปนั่นแหละจริงๆแล้วเคยมีนักวิทยาศาสตร์นะคะในอดีตคือเขาคิดค้นเรื่องยานบินได้นั่นแหละแต่ว่าด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ทำให้เราไม่สามารถเอามาใช้ตรงนั้นได้นะคะซึ่งในอนาคตเนี่ยพอเราไม่ใช้สนามพลังงานก็ใช้พลาสเข้าใจเรื่องของพลาสมาแล้วเนี่ยนะคะ การเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะก็คือเราไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะคะในการเดินทางเนาะ เขาบอกว่าการ learning to travel in Earth's condition นะคะบอกว่าการเดินทางบนโลกของเราเนี่ยนะคะจะต่างไปนะคะจากการเดินทางไปในระบบสุริยะจักรวาลเลยนะคะ ก็คือนั่นหมายความว่าเราก็คือใช้ MaGrav condition เนี่ยนะคะใช้ความรู้ตรงนี้ที่อยู่กับระบบสุริยะจักรวาลของเรานะคะแล้วก็คือใช้ความรู้ของ MaGrav เนี่ยได้กับระบบของสุริยะจักรวาลแล้วก็จักรวาลอื่นเออโทษค่ะกาแล็กซี่แล้วก็จักรวาลอื่นได้เลยนะคะ เอ่อ มันก็ พอจะเข้าใจนะคะไม่รู้จะพูดยังไงนะเอาประมาณแบบนี้อธิบายงงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเอาเป็นว่าทุกอย่างพลาสมามีการเชื่อมต่อกันจากสิ่งเล็กๆจนไปถึงสิ่งใหญ่ในระบบของจักรวาลทั้งหมดนั่นเองนะคะ นี่นะคะ um, gravity is the measure of the interaction and นี่นะคะดูตัวนี้นะอันนี้คือโลกใช่ไหมคะโลกของเราเนี่ยก็คืออยู่ในส่วนหนึ่งของอะไรคะระบบสุริยะ ระบบสุริยะของเราถูกไหมคะแล้วเราก็จะอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ของเราอยู่ในระบบสุริยะหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็จะอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกอีกอันหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือว่ามีการเชื่อมต่อกันซึ่งในอนาคตเราก็คือจะได้มีการเดินทางไปในอวกาศแต่ว่ากว่าจะไปถึงวันนั้นก็คือว่าสภาพร่างกายเราก็ต้องมีความพร้อมเหมือนกันนะคะอย่างที่บอกที่สกอตเคยบอกไว้นะคะอันนี้ขออนุญาตหยุดแชร์ก่อนนะคะ อย่างที่สกอตเคยคุยให้ฟังว่าประเทศอเมริกากับรัสเซียเขามีการส่งนักบินอวกาศเนี่ยเพื่อทดลองขึ้นไปอยู่ในอวกาศเนี่ยนะคะแต่ว่าด้วยสภาพเนี่ยเราร่างกายเราเนี่ยยังไม่พร้อมนะคะปรากฏว่ามวลกระดูกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยก็คือทำให้ร่างกายเนี่ยเจ็บป่วยนะคะทีนี้การที่เราจะไปตรงนั้นได้เราจะต้องมีความเข้าใจ เข้าใจในการทำงานของจักรวาลทั้งหมดด้วยเช่นกันนะคะทีนี้พลาสมาก็เป็นก็เป็นก็เป็นข้อมูลความรู้ที่เราจะได้ ควรจะได้เรียนรู้กันนะคะแล้วก็ มันจะเป็นเรื่องของอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ากว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยแพรรี่ไม่รู้ว่า disclosure กับไอ้ตรงเนี้ยมันจะเกิดก็คือว่ามันต้องมีการ disclosure ก่อนแหละเพราะว่าจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรคะเพื่อนเพื่อนต่างมิติต่างดาวของเราเนี่ยต้องมาแนะนำตัวแล้วเอาความรู้เทคโนโลยีต่างๆมาให้เราได้เรียนรู้กันนะคะขณะเดียวกันตอนนี้เราก็เอาความรู้ที่เรามีเนี่ยเรามาเรียนรู้เพื่อเข้าใจเพื่อเป็นการส่งส่งออกพลังงานนะคะความคิดพลังงาน magnetical field นะคะก็คือสนามพลังงานที่เราส่งออกไปเนี่ย เป็นการช่วยขยายยกระดับพลังงานของโลกด้วยเช่นกันนะคะ ไม่รู้งงหรือเปล่านะคะคลิปนี้ฟังแล้วถ้ายังไงก็เขียนเข้ามาถามดูนะคะถ้ามีคำถามข้อสงสัยอะไรก็เขียนเข้ามานะคะวันนี้ขอบคุณนะคะเช่นเคยนะคะฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้แพรรี่ด้วยนะคะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าเลยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ